เรื่องนางพานอูนเป็นเรื่องราวที่ดำเนินมายาวนานมากแล้วในหมู่บ้านหนึ่งทุกคนมักจะเชื่อในเรื่องการทำคุณไสยการกระทำที่รุนแรงซึ่งเชื่อกันว่าคนที่ถูกกระทำจะเจ็บป่วยหนักถ้าถูกกระทำแรงมากก็อาจถึงตายได้ สามารถลอยข้ามบ้านข้ามแม่น้ำป่าเขาจนมาถึงหมู่บ้านที่ชาวบ้านเดินไปตามถนน อ้อยพวกมันมาอีกแล้วพวกเธอรีบเข้าบ้านหนังแจมก็รีบเข้าไปในบ้าน โดยไม่ลังเลเลยปิดร้านแล้ววันนี้มากันเยอะมาก พวกเธอรีบเข้าบ้านให้ไวเลย ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยฉันหน่อยพังอีกแล้ว แล้วก็พยายามออกแรงสุดกำลังพยายามอีกนิดก็โผล่หัวออกมาแล้วโผล่หัวออกมาแล้ว มีหัวเดียวสีขาวโผล่มาจากหน้าต่างเหนือหัวแล้วก็ดูอ่อนแรง คิดมองไปเห็นด้านหลังแล้วรีบขึ้นมาอีกนิดโผล่ออกมาด้านบนแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว ลูกดำออกมาดึงสุกซีตัวเอง ไม่ใช่ลูกคนแต่เป็นลูกปีศาจที่กินสุกซีตัวเองยังไม่เกิดอีกแล้วไปก่อนแล้วไปแล้วไปแล้ว ออกไป ผ่านไป10 ปี เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งกินอะไรบางอย่างอยู่ข้างถังขยะ หนูจะหนูชื่ออะไรเหรอ เธอหันไปมองพระ ถ้าหนูยังไม่มีชื่ออาตมาจะตั้งชื่อให้เองนะ ปานุง พานนท์หันไปมองหน้าพระด้วยความสงสัยพระก็ยิ้มให้และยื่นมือไปหาเธอเธอจึงยกมือรับทันทีแล้วพระก็พาเธอเดินไปบนพื้นดิน ขอบคุณยังไงทุกคนก็รีบมารวมตัวกันเร็วเข้าต้องให้เธอคนนี้จัดการเรื่องนี้แล้วรีบขึ้นมาเถอะ เกิดอะไรขึ้นจริงหรือแล้วมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันแน่ เดนี่เด็กคนนี้ออกไปแล้วเขาเป็นเด็กที่ดื้อรั้นมากจริง ฮ่าฮ่า เฮ้มีอะไรเหรอฉันมีเรื่องอะไรเหรอ 5 ปีที่ผ่านมา นี่คือดีหนุ่มหล่อประจำห้องเรียนที่ทำให้สาวๆในห้องต่างก็แอบชอบเขากันทุกคน นี่แหละพี่ดี ครับขอบคุณแล้วนะ แม่จันตี้เห็นไหมว่าเธอกำลังบริการทั้ง3คนนี้อยู่ จันตี้ก็เดินเข้าไปใกล้กับนีพวกเราตะโกนเรียกและโบกมือแล้วจุดเหล่านี้อาจจะขาดไปก็ได้รู้แล้วว่าพี่ก็เหมือนของเราเหมือนของใครก็ไม่รู้เราไม่รู้หรอกแต่ก็เริ่มสนใจขึ้นมานิดหน่อยและมันก็คุ้มค่านะแบบนี้แหละ เพื่อให้รู้ว่านั่นก็เป็นของเขาเหมือนกันเราเองก็อาจจะเริ่มติดต่อกันพวกเขาก็เริ่มมีปฏิสัมพันธ์กันดีที่ได้เริ่มต้นกับเธอคนนี้ แต่ว่า อย่าทะเลาะกันอย่าทำแบบนี้ทุกคนกำลังมองอยู่แล้วอย่าให้เป็นแค่พี่คนนี้เขาเองก็เหมือนกันคุณอาจจะลำบากแล้วในขณะที่เธอกำลังยืนมองพวกเขาอยู่จู่ๆก็มีแมงมุมโผล่มาบนหน้าของพี่ดีที่เชือกของเขาเป็นแมงมุมเขาเปิดทางให้แมงมุมออกมาแล้วเหยียบหนีไป นี่ไม่ตายหรอก เธอสังเกตเห็นนั่นไหม ทันใดนั้นก็มีแมงมุมมากขึ้นเรื่อยๆมันปีนขึ้นไปบนหน้าของเธอด้วย ดี พวกเขาก็พาเหตุการณ์ที่3นี้ไปห้องของอาจารย์ และคนที่เฝ้าอยู่ตรงนี้ก็น่ากลัวมากทั้งหมดนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันต้องการของที่มีเจ้าของ หลังจากเลิกเรียนเธอมักจะเดินขายขนมเพื่อนำเงินมาให้แม่ที่บ้าน แม่หนูกลับมาแล้วค่ะแม่ ไม่เห็นมีใครอยู่ที่บ้านเธอจึงเดินขึ้นไปหาแม่ข้างบน ลูกแม่ลูกให้แม่อยู่กับลูกเถอะแม่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว อยู่กับลูกเรามา จากนั้นอันก็หยิบมีดขึ้นมาเพื่อจะฆ่าตัวตายพานุนรีบวิ่งเข้าไปจับไว้และกอดอันอีกครั้งบอกว่าอย่าทำอะไรไม่ดีเลยทิ้งลูกไปลูกก็ไม่อยากกลายเป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน พานุนยืนมองอยู่ที่ประตูขณะที่คนอื่นๆกำลังเตรียมงานพิธีบูชาเธอมองไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ของเธอ ผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งตัวเรียบร้อย เมื่อเห็นเหตุการณ์นั้นก็หันไปมองหน้าพานุนจากนั้นพวกเขาก็จับมือผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาให้เห็นได้ชัดผู้ชายคนหนึ่งถอดเสื้อออกต่อหน้าพระขณะที่เห็นเพียงรอยสักที่หน้าอกของเขาแล้วเขาก็เริ่มล่วงละเมิดต่อผู้หญิงคนนั้น
เก้าอี้ก็เพียงสองฝั่งเท่านั้นเองเหมือนจริงมากเลยนะเมีย
แม่อยากให้รีบออกไปทันที ตอนนั้นเองที่เธอกับทีตากำลังเดินตามถนนก็เห็นว่ากำลังมีการต่อสู้กับกลุ่มที่หยุดอยู่ตรงเวลา แล้วเดนทำไมพวกเราถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ฟานุนหันไปมองเดนขณะที่เดนก็เหลือบตามองเธอเหมือนกัน ตอนที่แผ่นแพ้พันรอบสักรอยนี้ไว้ข้างหลังแต่เดนกลับเสียเงินหมดแล้วก็วิ่งหนีหายไปเลย คุณไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหมเดน
ออกไปเธอไม่ต้องห่วงพวกเรา หมายความว่าเธอตั้งใจไว้หนึ่งสมัยเดินเธอเคยฆ่าคนของเราและจะขับไล่หัวหน้าของเราออกไป นี่อาจจะกินอันนี้แล้วรีบโตไวๆ แล้วอย่างที่เด็กพูดหรือเปล่าว่าอาจจะขับไล่หัวหน้าของเขาได้ กัมพูชาจีนก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันจำได้ว่าให้หยุดทำกับเดน เธอยังเด็กขนาดนี้แล้วจะมาที่นี่ทำไม ฉันรอให้เดนเสียก่อน รีบออกไปเถอะเด็กคนนี้คิดอะไรเก่งที่นี่มันไกลมากอยู่ดีๆก็โผล่มาแบบนั้นเขาเหมือนเดินอยู่บนดินแล้วเขาก็ออกมามีแต่ผมเต็มไปหมด
ฉันพยายามช่วยเขาแล้วแต่เขาตายไปแล้วเธอเชื่อฉันไม่ได้หรอกทีตา บางทีฉันก็สงสัยว่าฉันเป็นคนที่คนอื่นว่าโหดร้ายแบบนี้จริงๆหรือเปล่า ฉันเชื่อเธอแน่นอนและฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นจริงๆ
ฉันมีเรื่องจะบอกเธอ
แล้วเรื่องอะไรล่ะรีบบอกมาเลยสิ เมื่อคืนนี้เองฉันฝันเห็นเธอแล้วก็บอกเธอไปแล้วแล้วเธอก็เอารอยสักนั้นไปให้ทิตาดูด้วย
ก็คือรูปนี้แหละเหมือนเป็นรอยสักอะไรสักอย่างแต่โอ๊ยฉันปวดท้องมากเลยปวดหนักมากแม่เกิดอะไรขึ้นพอที่ตาหันไปดูก็เห็นเธอพาหนูเลือดไหลตามขานี่แหละ นี่เอาเสียงของเราไปใช้ก่อนนะแล้วรอเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปหาซื้อยาบรรเทาอาการปวดท้องมาให้เธอ
รีบกลับมานะเราจะรออยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทีตาก็รีบวิ่งออกไปซื้อยาให้พานนท์ระหว่างทางเธอก็วิ่งไปชนกับผู้ชายคนหนึ่งที่สวมหมวกสีดำ อ้อขอโทษค่ะรบกวนขออภัยด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกน้องเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้
ขณะที่กำลังเลือกผู้ชายผิวดำอยู่ก็เห็นสัญลักษณ์ในกระดาษที่ฟานิชให้ทีตาดูตอนนั้นทีตาหันไปมองแล้วเห็นรอยสักที่หน้าอกของผู้ชายผิวดำซึ่งเหมือนกับสัญลักษณ์ในกระดาษแป๊ะเลย ยังไงดีคะลุงหนูขอตัวไปก่อนนะแล้วเธอก็รีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วทีตาก็วิ่งด้วยหันหลังมองด้วยเพราะเธอรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังตามเธออยู่ตอนที่เธอวิ่งมาถึงซอยเล็กๆผู้ชายผิวดำคนนั้นก็กำลังสวดอะไรแปลกๆโอมาเตโอสกาโอสกา ที่ตาล้มลงกับพื้น แล้วก็ เริ่มอาเจียนออกมาเป็นเลือดและน้ำเหลืองไหลออกจากปากของเธอ จู่ๆเธอก็จับหัวตัวเองแน่นแล้วเริ่มมีขนไก่และหูไก่งอกออกมาจากตัวเธอ เธอวิ่งตามเขาไปเพื่อไปหาทิตา
ที่ตายังอยู่ที่นั่นกันจนาทีตา รอยสักนั้นเห็นได้ชัด กฎของเรามีแค่ข้อเดียวคือเดินต่อไป แบบนี้แหละคือการเอาคืนให้เธอ
เธอพานนอนส่องกระจกนั่งกอดเขาร้องไห้อยู่ในห้องของเธอ
แต่ฉันก็อยากให้มันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆ นะ ทำไมมีคนตายตอนที่อยู่ใกล้ฉันแบบนี้กำลังร้องไห้อยู่เธอกลับรู้สึกเหมือนคันผิวหนังขึ้นมาเฉย ฮ่าฮ่า ช่วยฉันดูหน่อยช่วยฉันหน่อยเกิดอะไรขึ้นกับฉันแม่ช่วยฉันหน่อยแม่นางทันนอนพยายามจะออกไปแต่แม่ของเธอล็อกประตูจากด้านนอกแล้วหายไป แม่ช่วยฉันด้วย แม่ ช่วยฉันด้วยเจ็บมากเจ็บไปหมดเธอพานนอนมีเลือดออกเต็มตัว ขณะที่เธอเดินเข้าไปในห้องเรียนทำให้นักเรียนทุกคนหันมามองเธอ ว้าวเธอดูแปลกไปมากเลยนะแล้วเธอไปทำศัลยกรรมมาจากที่ไหนกันแน่ เด็กผู้หญิงคนนั้นก็น่าสนใจเหมือนกัน ตอนออกไปเล่นฉันจันทีก็แอบเห็นเธอพานนั่งคุยกับดีอยู่ มันทำให้ฉันตกใจมากเลยวันนี้พานดูสวยแปลกตาไปเลย ดีเธอเคยคุยกับฉันไหมล่ะเฮ้วันนี้มาศึกษาฉันแบบนี้ ก็เพราะฉันไม่มีโอกาสได้พูดด้วยนะสิ คืนนี้ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากให้เธอเชื่อฉันได้ไหม ยินดีต้อนรับเสมอ เสี่ยงที่จะอยากไปที่ไหนเหรอ ก็คือวัดแห่งหนึ่งที่เขาทำเป็นสถานที่สำหรับทุกอย่างเหมือนกับศาสนา นางชุดพิมพ์ได้เห็นสถานที่นั้นแล้ว นั่นแหละแล้วก็หยุดเศร้าที่ตรงนั้น พวกเขาก็เดินเข้าไปข้างใน ดูเหมือนที่นี่จะเป็นสถานที่ที่ถูกทิ้งร้าง ไม่ใช่หรอกดูเหมือนจะมีคนมาสักการบูชาทุกวันลองดูใหม่สิ สุดท้ายก็เป็นแบบนี้ถ้าไม่ได้โกหกเธอเลยนะ คุณทำอะไรเหรอ ฉันเห็นแบบนี้ก็คุยกับเธอฉันถามเขา เขาแค่บอกว่าอยากให้เธอได้มาที่นี่เท่านั้นเอง จู่ๆก็มีคนจำนวนมากออกมาตอนนั้น คุณเอาสิ่งที่เรียนมาทำที่นี่
เธอจับเขาไปเราร้องเพลงมา14 ปีแล้วเขาทำให้เราเสียเวลามากจริง ฮ่าฮ่า คุณคือผู้สืบทอดศาสนาของเราเพราะว่าเราส่งคุณไปกับเธอใช่ไหม นี่หมายความว่าคุณสามารถไปได้ถูกต้องแล้วและเธอก็ไม่ใช่แม่ของสิ่งนี้ด้วยมันก็แค่รับจ้างสร้างลูกให้กับตระกูลเพื่อสืบทอดศาสนานี้เท่านั้น
พวกเขายังจับเธอพานนท์ไปมัดมือไว้ที่ปราสาทเธอได้เห็นผู้ชายที่มีรอยสักอยู่ที่หน้าอก นั่นคือ อาจจะเป็นพ่อของเรา และตอนนี้อาจมีผู้หญิงที่มีขาอาจจะเป็นสัตว์บนเวทีไม่ใช่คนจริง ฮ่าฮ่า
ไม่ใช่เราทำแบบนี้ก็เพื่อศาสนาของพวกเราทุกคนใช่ไหม ใช่นะเปิดเลย
พวกเขาจะออกไปหาสัตว์ที่อยู่บนเวที ผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นก็เริ่มถ่ายวิดีโอเพื่อให้ครอบคลุมถึงศาสนาแล้วก็เชิญพระของศาสนามาเข้าร่วมด้วยเขาเตรียมตัวและพร้อมสำหรับทุกอย่างแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
พวกแกพอได้แล้วเราเป็นตำรวจพวกเราได้ล้อมรอบทุกทางหมดแล้ว เดนก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยเธอทันที
คนที่ไม่เกลียดฉันใช่ไหม
ฉันได้ติดตามดูและรู้ว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องมืดมนอะไรเลย เธอพยายามช่วยพระที่ถูกทำร้ายและแม่ของฉันที่ต้องตายเพราะคนพวกนั้นเหมือนกัน ตอนนี้ก็มีคนเล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังเหมือนกัน คือเธอพยายามช่วยเหลือทุกคน
สุดท้ายผู้นำทางศาสนาถูกตำรวจยิงเสียชีวิตและผู้ที่เกี่ยวข้องกับศาสนานั้นก็ถูกตำรวจจับกุม